ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ โรงพักฮ้างเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ สภาพโรงพักฮ้างเฮา มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอด แสดงว่าเขาเจ้าไปเก็บเห็ดพี่น้อง เขาเจ้าไปเก็บเห็ดนะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง หลังจากที่เฮาเอาเห็ดไปแจกแล้ว ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีพี่น้อง บ่าวมีเป็นป๊อปปูล่าแล้วครับ เป็นไอดอลของเพิ่นไปเลย เพิ่นถามว่ามีอีกบ่ ก็จำเป็นต้องมาเก็บให้เพิ่นล่ะพี่น้อง มีบ่มีเฮาบ่ฮู้ เอ้า เป็นเห็ดโจกโลกว่าซั่น เพิ่นมีเป็นมติเอกฉันท์แล้วว่ากินได้ อ่ะ มาหาเบิ่ง เพิ่นว่ากินได้ บ่าวมีเห็นมันโผล่โวอยู่นี่พี่น้อง บ่าวมีเห็นมันโผล่โวอยู่นี่ ต้องแม่นแน่นอน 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 อีกสอบหนึ่งพี่น้อง บ่าวมีเตรียมถุงเป็นกระสอบมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ถุงเฮา มา EP 2 เฮาสิได้น้อยได้หลายส่ำใดบ่ฮู้ แต่ว่าที่ฮู้ส่ำนี้มันก็พอแจงแล้ว เดี๋ยวเจ๊จ้อยมาก่อน บ่าวมีก็สิไปแจกเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง อ่ะ เอาลงไป เพิ่นว่าเห็ดโจกโลกว่าซั่นพี่น้องกินได้ เอา บ่าวมีบ่ขัดศรัทธาเด้อครับเด้อ บ่ขัดศรัทธา ในเมื่อคุณอยากได้ บ่าวมีก็มาเก็บให้ เก็บให้ฟรีครับพี่น้องผม เก็บให้ฟรีเนาะครับเนาะ บ่าวมีบ่คิดเอาตังเอาเงินเอาทองอีหยังจากผู้ใดเด้พี่น้อง ของอันใดที่เฮาหาได้เฮาก็แบ่งกันไปกิน อุ้ย ดอกนี้แฮงงามพี่น้องผม บักงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ บักงามเลย อยู่ผู้เดียว ลงถุงไป เอา คอยใส่ตีนเขี่ยเบิ่งเอาละ บ่าวมีบ่ ลืมบ่ได้เอาเสียมมา อุ้ย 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 พี่น้อง อุ้ย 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 เจออีกแล้ว โอ้ย เก็บเห็ดนี่มันมันอีหลีพี่น้อง เฮาก็ฮู้ ม่วนเด้อันนี้ มันเก็บให้เพิ่นฟรี ว้าย เกิดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เกิดไปเรื่อยๆ หมู่นี่ ว่าแต่เขี่ยออกมาแม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เขี่ยออกมามีแต่ดอกคุมๆ ผู้ใดได้เที่ยวนี้นี่ หมายถึงว่าได้ของดีไปแน่นอนพี่น้อง ได้ของดีจากบ่าวมีไปแน่นอน ถามว่าพอแจงไปส่ำนี่พอแจงแล้ว แต่ว่าเฮาสิ นี่ หมู่นี่ เขาก็เกิดก็มีนี่ ผู้ใดได้ของบ่าวมีไปนี่ถือว่าเจ้าได้เห็ดดีเห็ดงาม ว้ายพี่น้อง จังซี่ มันหลุดลอดตาบ่าวมีไปได้จังใดพี่น้องเอ้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้เอาเสียมมา คันเสียมมันก็สิไคกว่านี้ เดี๋ยวหาง่าไม้พี่น้อง หาง่าไม้เขี่ย มันก็ต้องเขี่ยให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงาม ต้องเขี่ยหาพี่น้อง ต้องเขี่ยหา อุ้ย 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 โอ้ย เก็บบ่เบิดพี่น้อง นี่ นี่ ดอกน้อยๆ นี่บ่าวมีสิจ่งไว้นี่ ดอกน้อยๆ นี่บ่าวมีสิจ่งไว้เด้อครับเด้อ นี่ครับ วิธีเคลียร์เห็ด เป็นความสวยงามของการหาอยากหากินทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ การเคลียร์เห็ดพี่น้อง บ่าวมีบ่เคลียร์ บาดนี้สิเคลียร์ลองเบิ่ง ห่วย บัดตั้งใจเอาจริง คือเอาเบิดแล้วบ่ โอ้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 ดอกนี่ยังมีคุณค่าอยู่นะ เดี๋ยวมันหมุนก่อน ไป เดี๋ยวพาไปทางอื่นนำพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเคลียร์ขี้เก่ามัน เฮาต้องไปทางอื่นก่อน เฮาต้องไปทางอื่นก่อน โอ้โห มีสองสอบก็ได้สองสอบสำหรับบ่าวมี หวังว่าเพิ่นสิบ่ทันเซาไปหั้นไปนี่ก่อนเด้อ บ่าวมีกำลังไปหาพี่น้องเอ้ย เฮ้อ เห็ดงามๆ เห็ดงามๆ พี่น้องผม เห็ดงามๆ พี่น้องผม พุ้นนะ โอ้ ไปพี่น้อง โอ้โห แต่เก่าคันผู้อยู่แนวนี้เป็นเองพี่น้อง งามคักบ่พี่น้องว่า งามคักบ่พี่น้องว่า เบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง ความสวยงามของธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ความสวยงามของธรรมชาติบ้านเฮา คอยเก็บ คอยเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ก็แม่นพี่น้องผม นี่ก็แม่น ไป คันเฮาฮู้หม่องเกิดแล้วมันก็บ่แม่นปัญหาพี่น้อง เฮาขั้นแรกก่อนเลยเด้อครับเด้อ การเก็บเห็ดอันนี้เฮาต้องฮู้หม่องเกิดพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮู้หม่องเกิด เฮาสิเก็บมันบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เตือนกันไว้จังซี่ นี่ก็แจงแล้วพี่น้อง แจงเบ้อเร่อแล้ว แต่เก่าคือเกิดแถวนี้ ไปไสอีก แต่เก่าจากภาคอยู่เด้พี่น้องแถวนี้ แต่เก่าจากภาคอยู่พี่น้อง ซุมเพิ่นมาก้นจีนูนเพิ่นเก็บเอา แต่ว่าเตชะบุญเฮายังได้อยู่ เตชะบุญเฮายังได้อยู่พี่น้อง ถึงมันสิใกล้ป่าขี้ผู้กองอีกะซ่าง เฮาก็บ่ว่ากัน ฮอยเขาเจ้าก้นขี้นูน แสดงว่าขี้ก้นมื้อวานนี่ตัวนี้ นี่ก้นมื้อวานนี่ แสดงว่าเห็ดมันเกิดมื้อเช้านี่ มันพุยุขึ้นมื้อเช้านี่ เขาเจ้าบ่สังเกตเนาะพี่น้องเนาะ ต้องคอยเคลียร์พี่น้อง วิธีเคลียร์เห็ดกันนี่แหละครับ นี่สไตล์นี่เฮา คันใบไม้ใดมันพุยุเฮาก็จั่งเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะ เคลียร์แฮงบ่ได้เด้อครับเด้อ คันเคลียร์แฮงปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือดอกเห็ดมันขาด มันแตก มันมุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเห็ดแรกของปี ไผก็อยากพี่น้อง เกินว่าบ่าวมีได้มาเก็บซ้ำ อ้าว ชักสิน้อยลงเด้บาด ชักสิน้อยลงเด้บาด โอ้ บ่แม่นแม่นอยู่บ่นี่ ถ้ามันผู้อยู่แนวนี้บ่แน่พี่น้อง อาจจะแม่นก็ได้ นั่น เห็นบ่ นี่ สวยงามบ่พี่น้องว่า สวยงามเป็นอย่างยิ่งเนาะครับเนาะ เอาละ มันต้องผู้อยู่ อุ้ย นี่พี่น้อง นี่อีก โอ้ย แฮงยากคนเหยียบ โอ้ย พี่น้องผม อุ้ย เที่ยวนี้ไปนี่ สิได้อยู่ดีจักไอ้บั้งน้อยอยู่ดีนี่ เพิ่นว่า บ่าวมีว่าเพิ่นให้บ่าวมีจักบั้งน้อยอยู่เด้นี่ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย นั่นบอกแล้ว เขี่ยแฮงพี่น้อง เขี่ยแฮงบ่ได้เลย เขี่ยแฮงบ่ได้เลย เขี่ยแฮงบ่ได้เลยพี่น้อง ต้องเขี่ยค่อยๆเด้อครับนี่ คันเราเขี่ยค่อยๆไปเนี่ย มันสิโผล่อยู่จั่งซี้พี่น้องนี่ มันสิโผล่อยู่จั่งซี้ ค่อยเอา ไป ให้ผู้อื่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ให้ผู้อื่นมาต่อ ยังมีอีกอยู่ เขี่ยเล่นๆ ก็มีดีเด่นนี่ เออ เบิ่ง คนดวงดีมานั่งขี้ก็พ้อเห็ด นี่ดอกจังสีงามพี่น้อง มันสิมีสองดอกเห็นบ่นี่ ดอกนี้เฮาเอาไว้ แต่ว่าดอกนี้เฮาเอา นี่พี่น้อง เก็บจังใดก็ม่วนพี่น้อง เว้าพื้นว่าเก็บเห็ดอันนี้ เก็บจังใดก็ม่วนเนาะครับเนาะ เขี่ย EP แรกบ่าวมีบ่เขี่ยเนาะครับ ใส่มือปืดเอาแล้วก็ไปเลย EP นี้เขี่ยหาดอกอ่อนพี่น้อง EP นี้เขี่ยหาดอกอ่อน ดงนี่ตัวมันหลาย เขี่ยพี่น้อง นี่เขาเอิ้นวิธีเขี่ยเห็ดครับ คันอันใดมันผู้ยุอยู่ เฮาก็เขี่ยค่อยๆ ไป บ่เห็นเว้ยบาด เห็นแต่กองขี้ควายพี่น้อง เกิดนำกองขี้ควายบ่ อันนี้ก็แจงใหญ่แล้ว สองแจงแล้วล่ะพี่น้องผมนี่ เก็บคราวเดียวพุ้น เก็บคราวเดียว นี่แหละคนเฮาคันอยากได้แล้ว มันก็บ่มีเมี่ยงพอเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เมี่ยงพ้น คือได้กิน คือได้กินตุ๊ตุวะ ได้กินตุ๊ตุพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่งสวยงาม ค่อยเขี่ย นี่คือวิธีเขี่ยเห็ดพี่น้อง เขี่ยปุ๊บ เฮาเขี่ยค่อยๆ เฮาก็ได้ มันก็สวยงามซั่นตั๊ว เก็บจังใดก็บ่เบื่อเด้อพี่น้องเด้อ เก็บจังใดก็บ่เบื่อ ฮังอีหยังวะ อุ้ย ดอกนี่แฮงไห้พี่น้อง ดอกนี่แฮงไห้ โอ้ย เหยียบพัง เฮ้ย แต่จักสิอยู่ไสแนวไว้เนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ ก็ว่าแม่นเคลียร์เก่งแล้ว บ่าวมีก็ได้ โอ้ นี่อีกพี่น้อง ผู้ยุอยู่นี่ คันมันผู้ยุอยู่จั่งซี้นี่ คือใส่ได้แล้วนี่ คือแปลว่ามีเห็ดแล้วนี่ เฮาก็เปิดมาหาหมู่มัน นี่แหละครับ สวยงามพี่น้อง สวยงามพี่น้อง นี่ครับเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์ นี่ นี่ แต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ถืกมือบ่าวมีพัง เก็บเห็ดเนาะครับเนาะ เก็บเห็ด เอ้ย ก็ฝากชมฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าก็ได้ บ่าวมีก็มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง คันพี่น้องเบิ่งบ่าวมีก็ดีใจ คันพี่น้องบ่เบิ่งบ่าวมีก็ยังเฮ็ดคือเก่าล่ะครับ มันเป็นแนวเคยเฮ็ดแล้ว ยูทูบเฮาก็ได้ แต่กี้แฮงเฮ็ดฟรีก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คู่มื้อก็ซ้ำเฮ็ดฟรีนั่นแหละ พอไปพี่น้อง เหี่ยแตกแล้ว เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ ไป ย่างไปทางพุ้นบาดนี่ ไป ย่างไปทางพุ้นเฮาพี่น้อง ขนาดซ้ำขี้เก่าดินี่ ขนาดซ้ำขี้เก่าบ่าวมีบอกเลยว่า ยังเด็ดๆ อยู่พี่น้อง ขนาดซ้ำขี้เก่ายังเด็ดๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไป ออกทางพี้เฮา เฮ้ย หวังว่าสิบ่พ้อกับระเบิดผู้กองอีเด้อ แต่ก็วางไว้แถวนี้นะ มันหลอดมาได้จังได๋ ไปพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ เต็มเต็ม นี่เห็ด นี่เห็ดงามๆ เลย อันนี้พี่น้องว่าอีหยังนี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดข่อย มันสิไปยังไดล่ะพี่น้องนี่ เต็มเต็มพี่น้อง เต็มเต็มเลย โอ้ ขอบคุณทุก ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง โอ้ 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 รถผู้ใดล่ะนี่ เขาเจ้ามาเก็บเห็ดคือกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้